รองคู่ไม่ได้ระบุชื่อ นะครับเอาไม่เป็นไรนะครับพี่น้องทางไพรบึงครับพร้อมแล้วครับสำหรับรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยขององทางท้องถิ่นไพรบึง ขึ้นก็คือโมที่มันขึ้นนาเลย <laughs> แต่ละนักร้องหรือเปล่า ขึ้นได้หรือเปล่านักร้อง <laughs> เราไปกับไพรบึงหน่อยไพรบึง
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับงาน
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันในอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
น้ำประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา ผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้ รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทย
เพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราทวนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี
โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา ผ่านความอดทนก็เราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้ รักจังกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทย
เพื่อคนไทย
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิต บำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา แผ่นดินของถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดี กินดีเรื่อยมา
งดงามเหลือเกินครับท้องถิ่นครับของพี่น้องไพรบึงครับไพรบึง โอ้โห ครับทั้งนักร้องทั้งหางเครื่องครับ ชื่นชมชื่นชมความตั้งใจ โอเค อ่า รับไมค์เลยรับไมค์เลยครับ ครับเอาเข้าแถวครับสวัสดีสวยๆเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรออีกหนึ่งท่านรออีกหนึ่งท่านรอรอเอาพร้อมหนึ่งสองสาม พี่น้องทางไพรบึงครับไพรบึง อ่าเชิญครับ ไปรับน้ำใจด้านหน้าเลยเชิญครับเชิญฮะ สวยมากเลยสวยมากเลยนะครับนี่เป็นชุดประจำอำเภอเลยใช่ไหมครับนี่ สวยมากเลยนะครับ พี่น้องทางไพรบึงครับ นางสาวนิภาพันธ์ประกอบกิจนะครับ เชิญนะฮะ
จับจับจับเสามาให้หน่อยนะ
ครับถ่ายภาพสวยๆร่วมกันครับขอบคุณเสียงครับเพิ่มเสียงให้ขอบคุณขอบคุณ อ่า <laughs> มาเชียร์ในพนะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ครับให้ทางไพรบึงรับช่อดอกไม้เสร็จก่อน อ่าเอาพวกเรายืนขึ้นครับสวยๆครับยืนขึ้นทุกท่านเลยยืนขึ้นครับชิดเลยนะครับชิดนักร้องเลยครับสวยมากเลย ครับ ชุดสุดยอดเลยในชุดรำวงมหาดไทยเลย ปรบมือกับท้องถิ่นของพี่น้องไพรบึงอีกครั้งหนึ่งครับ สวยมากสวยมากครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุด เราจะได้มาถ่ายภาพมา รับทราบผลการประกวดด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับไม่นานครับไม่นานไม่นาน ช่อดอกไม้ครับก็ยังเป็นรางวัลขวัญใจมหาชนอยู่นะครับ